สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mindphp นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำ Plugin Content Product Match นะคะ Plugin Content Product Match เนี่ยก็เป็นส่วนเสริมที่ใช้งานร่วมกับตัว MooZiiCart นะคะ ตัว MooZiiCart เนี่ยก็จะใช้สำหรับทำเว็บไซต์ขายสินค้าออนไลน์หรือว่าเว็บไซต์ E-Commerce นะคะ สำหรับตัว Plugin Content Product Match นะคะ ก็จะใช้สำหรับสร้างบทความแล้วก็สินค้าไว้ในหน้าเดียวกันนะคะ ผู้เข้าชมเว็บไซต์เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ของเรา แล้วก็สามารถที่จะอ่านบทความที่เกี่ยวข้องกับสินค้านะคะ ก่อนที่จะทำการสั่งซื้อสินค้าได้ ซึ่งถ้าหากผู้อ่านเนี่ยเกิดความสนใจในตัวสินค้านะคะ ก็สามารถที่จะทำการคลิกเพื่ออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้า หรือว่าสามารถทำการสั่งซื้อสินค้าจากหน้านี้ได้เลยนะคะ ค่ะก็เป็นการเพิ่มความน่าสนใจในการนำเสนอสินค้ามากขึ้นนะคะ เป็นการดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาในหน้าเว็บไซต์ของเรามากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการใช้งานของตัว Plugin ตัวนี้กันเลยนะคะ ก็เมื่อเราทำการติดตั้งตัว Plugin แล้วนะคะ ก็ให้เราทำการสร้างบทความที่ที่เราต้องการจะเขียนขึ้นมานะคะ ทีนี้เราจะลิงก์ไปตัวสินค้ายังไง วิธีการลิงก์นะคะ ก็คือมาที่ Product Reference ตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นให้เราเลือกอตัวสินค้าของเราแบบนี้นะคะ อย่างอันนี้เป็นบทความที่เกี่ยวกับนมนะคะ ก็ทำการลิงก์ไปที่นิ้วหรือว่านมนะคะ ลิงก์ไปที่ Product ตัวนี้ แล้วก็ทำการเซฟนะคะ ค่ะเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้บทบทความที่เกี่ยวข้องกับสินค้าของเรา แล้วก็มีข้อมูลสินค้าของเราขึ้นมาในหน้าเดียวกันเลยนะคะ โดยที่เราก็สามารถที่จะคลิกเพื่อจะดูรายละเอียดสินค้าได้นะคะ หรือถ้าหากต้องการสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถที่จะคลิกหยิบใส่ตะกร้าได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับตัว Plugin ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้นะคะสำหรับในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ